เชอรี่จัง
อ้อยออเดอร์ 60 มัดนะครับผม บ้านยอดรัก ส่งบ้านยอดรัก ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วครับผม หมดแปลงแล้ว ปิดแปลงแล้ว 60 มัด เตรียมส่ง บ้านยอดรักนะครับผม อ้อยเสร็จก็ไปรับหญ้าอีก ขึ้นหญ้าอีกนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ฮะ เร่งตัดเร่งมัดดูครับ พอไหม เรื่องของ 60 ขึ้นหญ้าต่อนะครับผม เอาหญ้า เพิ่มไปเป็น
เกือบสองกอแล้ว
50 มัดนะครับ
เห็นแล้ว
หญ้าอีก 50 มัด
ถุงหนึ่งเลย โอ้ย ได้ปุ๋ย ผมบ่ทัน ยกของเลยว่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม เต็ม โอ้ เต็มมากเลย บานเลย อ่ะ ยังบินลง
นี่ก็บินได้เนาะ
ถึงแล้วครับผม หญ้าเนเปีย 40 มัด <laughs> แถมไป 10 มัดนะครับ เป็น 50 มัด เออ อ้อยอยู่ข้างล่างครับ อ้อย อ้อยอยู่ข้างล่าง หญ้าอยู่ข้างบนนะครับ ถึงแล้ว ตามด้วยอ้อยนะครับผม อ้อย 60 มัดก็ให้มา 63 นะครับ
63 มัด
เออ เรียบร้อย เรียบร้อย
เพราะว่าใส่เวลา 10 มื้อ เพราะว่า 500 ก็สิตกไป 5,000
โอ้โห ใส่ไฟบ้านก่อน ครับ ไปเฮ็ดอยู่บ้าน เขียนไป ไปเขียนไปสวน
บ้านอยู่จากบ้านมาสวนอะไรนี่ก็น่าจะกี่กิโล
6-7 กิโลเนี่ย
ไม่หยังหรอก บ่เคยเขียนเขาปลาไปให้เขาอยู่
นะ เพราะว่ามันไฟมันยังไม่ถึง
เรียบร้อยครับผม
เทหมก
มาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อาหารช้างแล้วก็
บ้านพลายยอดรักนะครับ
ครับ พลายยอดรักนะครับ ครอบครัวพลาย
คุณแม่ กราบขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้นะครับผมที่เมตตา อาหารจากบ้านเชอรี่นะครับผม ขอบคุณครับผม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับผม
สวัสดีครับ
ครบครับผม อ้อย 60 นะครับ แถมสามมัด แล้วก็หญ้า 40 ให้มา 50 ครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดี ลูกลักกี้ครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ